สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้มาร่วมเปิดเส้นทางใหม่ ไปกับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม แคนดงบุรีรัมย์ครับ10 ล้อ ถอยยาวเข้าไปครับซานี่ SY 21 204ครับเสียทัศน์ จะเป็นผู้ตักดินให้ ซึ่งเส้นทางนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะวิ่งดินออกจากอ่าง ขึ้นรูปไว้ประมาณ2 สัปดาห์ครับ จะวิ่งรอดปลอดภัยหรือเปล่า ระยะทาง200 เมตร จากใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม นะครับ ออกไปยัง คันอ่าง นี่ถอยยาวเข้ามา แต่ว่าในเบื้องต้นนะครับ เอาดินแห้งไปปูทางก่อนไปปูทางไอ้หลุม ที่อยู่ระหว่างทางขึ้น ก็คือระหว่างแมคโครกับ ทางขึ้นอ่าง ประมาณ100 เมตรครับ ออกจากนี้ไป เอาดินแห้งๆเนี่ยไปเคลียร์ทางก่อน ทำทางให้เนียบ วิ่งได้แล้วก็มันละครับ ตอนนี้เนี่ยทีมงานเขาวิ่งกันอยู่เส้นทางเดียว นะครับก็คือเป็นเส้นทางตรงเลย ลงมาจากปากป่องน้ำล้น เส้นทางนี้ก็เป็นจุดที่แยกออกมาครับถ้าลงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยเส้นทางนี้ ส่วนเส้นทางตรงนั้นก็จะมีโกเบ SK 200 หนุ่มเติ้ลผู้ควบคุมอยู่ตอนนี้ ฝั่งนี้ครับเสียทัศน์มาแล้ว เนี่ยบรรยากาศโดยรอบนะครับ ไอ้ดินกองๆเนี่ยแหละคือดินที่จะถูกนำออกไป ส่วนไอ้ที่แตกระแหงนี่คือยังไม่ได้ขุดนะครับส่วนไอ้ที่มองเห็นดินแล้วนั่นคือขุดแล้ว คาดว่าอีกไม่นานครับก็คงจะเสร็จ เดินไป ส่วนเสียทัศน์ก็จะเดินตามออกมาครับมาเคลียร์ทางเหมือนกัน เอาเหยียบเสียภูมิเหยียบ เสียงเสียทัศน์ส่งสัญญาณบอกให้เทตรงนี้ครับนี่แหละครับจุดที่มันค่อนข้างชุ่มนะครับถนน จุดนี้ก็อยู่ใกล้กับนี่เลยป๋าเล็กซานี่2154ต้องดันออกแน่นอนครับ เกียร์ดินลงแล้วก็ดันตูดออกแน่นอน เอาดัน โอ้ยัง เอาละครับเตรียมตัวครับ ขยับหลบออกมาก่อน เสียทัดเคลียร์ทางครับ เดินกลับไปแล้วครับ ถอยยาวกลับเข้าไปเอาดินอีกครับ นู่นฝั่งโน้นก็ติดแล้วนู่น หน่วยช่วยราชการ โกเบ SK 200กำลัง ทำการช่วยเหลืออยู่ครับ นู่นเลยอยู่ฝั่งนู้นเลยทางตรง นะครับทางตรงนี่เป็นทางเลี้ยวขวาถ้าลงมานะ ถ้ายืนอยู่ บริเวณปากปล่องน้ำล้นนะครับนู่นจุดนู้นคือทางลงมานู่นรถขาวๆจอดอยู่นู่นแหละครับลงมาปั๊บมาถึงตรงนี้นี่ ก็เลี้ยวขวาลงมาตรงรถบรรทุกคันนี้จอดอยู่ ตรงไปก็ติด เลี้ยวขวามาก็ติด ดันยาวออกมาแล้วครับเสี่ยภูมิรอดไม่รอดครับ รอดจุดนี้หรือเปล่ารอดจุดนี้หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย เทเลยครับ เทตามทางเลย นี่เป็นการเปิดเส้นทางที่2ครับ เสียทัดมาแล้วครับ รถไถป่ะ เอารถไถติ อ้าวไม่เดินมาแล้วทีนี้ เอารถไถครับ โน่นเลยเคลียร์ทางอยู่ด้านหน้า ฝั่งโน้นก็ขึ้นแล้วครับ โอ้มันจริงๆวันนี้ อ้าวดับเครื่องแล้ว <laughs> นู่น รถไถเคลียร์อยู่ฝั่งนู้นอยู่อ้าวพักกันมาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าสวัสดีครับ